นะครับ
ท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เจ้าหน้าที่ส่งเรื่องมายังกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ผมมีเรื่องชี้แจงเกี่ยวกับการประชุมรัฐสภา
สองปีแล้วครับตั้งแต่ปีหกสิบสองจนถึงบัดนี้
เมื่อวานนี้
ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ขอฝาก
ประเด็นแรก
ท่าน
เรื่องการนับองค์ประชุม
ประธานสภาไปยังกรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยเพื่อว่าจะได้มีการแก้ไขและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องต่อไป
การประชุม ครั้งแรก มีการนับองค์ประชุมด้วยเครื่อง
เรื่องที่สองครับ เรื่องคลอง
มีผู้เข้าประชุมแบบนับเครื่องครั้งแรก
คลองแห นะครับคลองแหก็เป็นคลองหนึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองคลองแห
สามร้อยหกสิบเจ็ดคน เกิน
ซึ่งตัวคลองแหเองนั้น
ไปสามคน
นะครับ ยาวประมาณ
นะ
ห้า กิโลเมตรเชื่อมโยงไปยัง
องค์ประชุมสามร้อยหกสิบสี่
คลองอุตภเปา
นะครับ
ช่วงคลองแหตรงนี้เป็นโครงการ
นับได้สามร้อยหกสิบเจ็ดก็เกินไปสามคน
พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นมีสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ในการดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องสิ่งตื้นเขินเรื่องผักตบชวา
ขอให้นับองค์ประชุมใหม่ ด้วยวิธีการขานชื่อ
นะครับแต่ทุกๆปีนะครับคลองแหจะมีการประเพณี
อ้างเหตุผล ว่ามีการเสียบบัตรลงคะแนนแทน
นะครับประเพณี ในการแห่เทียนพรรษาไปยังตำบลคูเต่า
มีการ ใช้ การลงคะแนนโดยมิชอบ
ซึ่งระยะห่าง จากคลองแหไปคูเต่านั้นประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลแต่คลองแหไปถึง
จากนั้นก็มีสมาชิกพรรคการเมือง
ครึ่งทางของคลองแหนั้น
บางพรรค
ก็ไปชนกับคลองอุตภเปา
และสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งจะต้องเดินสายฉีดไป นะครับ
ขอให้มีการ
แม่น้ำสายนี้คลองสายนี้เป็นคลองที่เชื่อมโยงระหว่างตำบลคูเต่าไปยังอำเภอหาดใหญ่ช่วงนี้ตื้นเขินมากครับ
ขานชื่อใหม่ และมีการ
นะครับและตลิ่งพัง
แต่ผู้ที่เสนอให้ตรวจสอบองค์ประชุม
ในส่วนของตลิ่งพังนั้นกระผมได้ประสานงานกับเจ้าท่าเพื่อไปตรวจสอบดูแลตอนนี้เจ้าท่าก็ได้ตรวจสอบดูแลแล้วคิดว่าคงไม่ช้าจะรับการจัดสรรดูแลงบประมาณ
คือ สมาชิกจากพรรคเพื่อไทย ยืนยันว่า การขอให้ขานชื่อนับองค์ประชุมเป็นเอกสิทธิ์
นะครับในส่วนของ
ของผู้เสนอ
นะครับของความตื้นเขินขยะหรือสิ่งต่างๆคิดว่าคงจะรับการแก้ไขต่อไปขอขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ตามข้อบังคับ ซึ่งเขาเสนอโดยมีผู้รับรองถูกต้อง ผมได้พิจารณาแล้ว เห็นว่า
เรียนท่านประธานกับผมองค์การชัยสุขสมัครสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลภาคอีสานมุกดาหารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านประธาน
ถ้าปล่อยให้มีการถกเถียงกันในประเด็นดังกล่าว ก็จะหาข้อยุติได้ยาก
วันนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน
และเสียเวลา
หลายเรื่องนะครับได้รับข้อร้องเรียนจากประธานเสวงศักดิ์ราชสาประธานสภาเทศบาลตำบลโพนทราย
ผมจึงเห็นว่า การให้นับองค์ประชุมนั้น
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกรณีจุดกลับรถไหมถนนหมายเลขสิบสองนะครับซึ่งพาดช่วงเป็นทางลาดและไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเวลาค่ำคืนอันตรายให้เกิดอันตรายอย่างมากชาวบ้านต้องการให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดติดตั้งนะครับไฟฟ้าส่องสว่างยามค่ำคืน
มีข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่ทราบกันทั่วไป ทั้งในหมู่ สมาชิกทั้งในทางสื่อมวลชน ว่า มี สมาชิกวุฒิสภาบางส่วนต้องการให้มีการปล่อยให้
นะครับให้กับชาวบ้านด้วย นะครับ ได้รับข้อร้องเรียนจากนายเกียงใจสุขผู้ใหญ่บ้านผาปังตำบลนางอำเภอ
ร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งตกไป
นาทวีอำเภอจังหวัดมุกดาหารกรณีแหล่งน้ำในหมู่บ้านตื้นเขิน
เพราะครบกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ไม่พอไม่พอเพียงต่อการอุปโภคบริโภคท่านประธาน
ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบห้าสิงหาคม
ภาครัฐไม่รับการดูแลมาเนิ่นนาน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นะครับฝากหน่วยงานภาครัฐที่จัดสรรงบประมาณขุดลอกให้กับชาวบ้านชั่วคราวใหม่ด้วยครับท่านประธาน
ขณะเดียวกัน สมาชิกบางส่วนก็เกรงว่า
ได้รับข้อร้องเรียนจากนายพงเพชรสืบวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางอำเภอ
การจะให้ร่างพระราชบัญญัติ
จังหวัดมุกดาหารและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ชาวบ้านต้องการ
ประกอบรัฐธรรมนูญตกไป ด้วยวิธีการ
ให้หน่วยงานภาครัฐได้จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างสะพานข้ามห้วยน้ำ
ไม่เข้าประชุม ในการพิจารณานั้นจะเป็นการไม่ชอบ
นะครับซึ่งเป็นเส้นทางลัดไปสู่ถนนตัดใหม่พิเศษ
เกรงประชาเกรงว่าประชาชน
นะครับ และเป็นศูนย์การเกษตรชาวบ้านต้องการสะพานไว้
จะเข้าใจว่าการไม่เข้าประชุมนั้น
นะครับตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับ
เป็นการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา
ช่วงหน้าฝนนะครับ ได้รับข้อร้องเรียนจากนายประเสริฐยืนยงและชาวบ้าน นาหัวภูหมู่เก้าตำบลนาสุขอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ในความเห็นของผม
นะครับกรณีชาวบ้านต้องการให้ไฟฟ้าขยายขีดไฟฟ้าไปสู่ไร่นาเพื่อนบ้านนาหัวภูไปบ้านนาหัวนิคมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารชาวบ้านเดือดร้อนประมาณยี่สิบหกครอบครัวครับท่านประธาน
มีน้อยมากนะครับที่ผ่านมา หรือแทบจะไม่มีเลย ที่การที่สมาชิกรัฐสภา จะใช้วิธีการ
ได้รับข้อร้องเรียนจากนายชาตรีวรโยธาหรือผู้นำชาวบ้านบ้านคำพอกหมู่ห้าตำบลทุ่งไฟ
ไม่เข้า เป็นองค์ประชุม
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับกรณีละปล่อยปละละเลยไม่ยอมเข้าไปดูแลถนนไปสู่
เพื่อให้ร่างกฎหมายตกไป ผมจึงมีความเห็นว่า
ไร่นานะครับจำนวน สี่พัน ไร่นะครับเดือดร้อนมากนะครับภาครัฐไม่เคยมาร่วมงานฝากภาครัฐนะครับได้จัดสรรงบประมาณไปดูแลพวกเขาด้วยขอบคุณมากครับท่านประธานส่วนที่เหลือผมขออนุญาต
เพื่อให้เรื่องที่เกี่ยวกับวิธีการไม่เห็นชอบกฎหมายใด ด้วยวิธีการทำให้ไม่เป็นองค์ประชุมนั้น เพื่อให้กฎหมายตกไป
ส่งการหารือเป็นเอกสารประกอบการหารือด้วยครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
เป็นวิธีการหนึ่งที่สมาชิกรัฐสภาจะใช้ดุลพินิจแบบ จะใช้ดุลพินิจปฏิบัติเช่นนั้นได้หรือไม่
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ กระผมสนองเพชรสมวง
ซึ่งแน่นอนว่าย่อมขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสมาชิกรัฐสภาแต่ละท่าน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่หนึ่งพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์
ดังนั้นผมจึง
ขอนำเรียนท่านประธานสภา
ดำเนินการให้มีการนับองค์ประชุม
ที่และที่เกี่ยวข้องครับ ได้รับการร้องเรียนจากพระครู
โดยวิธีการขานชื่อ
ท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมเมธี
ซึ่งเป็นการดำเนินการที่สมาชิกรัฐสภาจากพรรคเพื่อไทยได้เสนอไว้
ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดท่าสว่างอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ผลปรากฏออกมาว่า
ได้ ปรารภมาว่า ในช่วงของที่โควิดระบาดมากๆทางราชการได้ขอความร่วมมือให้วัดต่างๆที่มีเมรุเผาศพ
สมาชิกที่เข้าประชุมในวันนี้
ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความสงเคราะห์ผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิด
เมื่อได้มีการขานชื่อก็จะเป็นการยืนยันว่า สมาชิกนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่
นะครับบางแห่งนั้นเผาวันละหลายศพ
และอำนาจ
ปรากฏว่าวันนี้เมรุที่ใช้ในการเผาศพนั้น
ในสมาชิกรัฐสภาของตนแล้ว
ชำรุดเสียหายแต่ไม่ได้รับการดูแลใดๆ อยากฝากไปถึง
ส่วนเมื่อถึงวาระของการลงมติ
วงการศาสนาครับมีวิธีไหน ที่จะให้การอนุเคราะห์ นะครับแก่วัดวาอารามที่รับผิดชอบในเรื่องนี้
สมาชิกแต่ละท่านย่อมใช้ดุลพินิจของท่านเอง
ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ
ในการที่
ประการที่สองครับ
จะแสดงตอนแสดงตนตอนลงมติหรือไม่
วันนี้ผมเชื่อแน่เลยว่าบรรดา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราทุกท่านทุกคนที่ลงไปในพื้นที่
ดังนั้นจะเห็นได้จาก
ไม่มีใครไม่ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนปรารภถึงราคาสินค้าที่กำลังพุ่งสูงขึ้นในทุกอย่าง
ผลของการลงคะแนนที่ตามมา เมื่อมีการขานชื่อ
วันนี้สินค้า
ก็มีการแสดงตน
ทุกอย่างราคาสูงขึ้นครับ
แล้วสี่ร้อยสามท่าน
นี่ก็ทราบว่าจากเดือนหน้าเป็นต้นไปนี่ค่าไฟฟ้าก็จะขึ้นอีกแล้ว
แต่เมื่อถึงขั้นตอนการลงมติร่าง
เป็นการเพิ่มภาระกับบรรดาพี่น้องประชาชน สุดท้ายวันพรุ่งนี้
พระราชประกอบรัฐธรรมนูญการเลือกตั้ง
นะครับวันชาติจีนเดือดร้อนไม่มีคนที่ตายแล้วครับ
มาตรายี่สิบสี่ทับหนึ่ง
แม้กระทั่งแป้งคลุมเด็กก็ยังขึ้นครับ
มีสมาชิกแสดงตนไม่ครบองค์ประชุม
เพราะฉะนั้นฝากถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการควบคุมดูแลกำกับราคาสินค้า
ขาดไปประมาณยี่สิบคน
ขอให้ช่วยควบคุมกำกับราคาสินค้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่บรรดาพี่น้องประชาชนต่อไปด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
แสดงให้เห็นว่า สมาชิก หลายท่าน ใช้สิทธิ์ในการที่จะไม่แสดงตนเป็นองค์ประกอบ
วิชาชนะชัยครับ
ของการละลงมติร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้น
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายคุณากรวิชาชนะชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์
สมาชิกหลายท่าน
เพื่อไทย
อยู่ในอยู่ในห้องประชุม
วันนี้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือต่อประธานสามเรื่องครับ
แต่ไม่แสดงตนเพื่อลงมติ
เรื่องแรกได้ รับเรื่องร้องเรียนจากผอ.
ซึ่งวิธีการดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า
แพร เรื่องดี รวมถึงสมาคมผู้ปกครอง
สมาชิกบางส่วนไม่ใช้สิทธิ์โดยมีวัตถุประสงค์
โรงเรียนถนนวิทยาคาร ถึงความเดือดร้อน
เพื่อให้ร่างพระราชบัญญัติ
ถนน หมายเลขทางหลวง
ประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตกไปเมื่อครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
สองสามสามสามบริเวณหน้าโรงเรียนถนน ถนนวิทยาคารซึ่งปัจจุบันนี้เป็นถนนสี่เลนแต่ยังไม่มีสัญญาณไฟจราจรไม่มีทางม้าลาย
นั่นคือสิ่งที่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมา และเป็นกระบวนการที่ตอบปัญหา
ไม่มีลูกระนาดในการชะลอความเร็ว
ต่างๆว่า
รวมถึงไม่มีเกาะกลางถนนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียน
สมาชิก สมาชิก วุฒิ
รวมถึงผู้ที่สัญจรไปมา
สมาชิกรัฐสภา
จึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยัง
แสดงตนในขั้นตอนที่ตรวจสอบองค์ประชุม
ทางหลวงกรมทางหลวงให้รีบดำเนินการแก้ไขเป็นการด่วนครับ
แต่เมื่อจะลงมติ เขาใช้สิทธินั้น
เรื่องที่สองครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากนางบัวเพียรพันทอง
ไม่แสดงตนเพื่อลงมติ
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดแคน
นะครับ เขา
อำเภอขวาวศรีนครินทร์
มาประชุม
ยังเป็นถนนดินเดิมที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงมาเป็นระยะเวลายาวนานครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
เพื่อจะแสดงตนว่าเขามาประชุมนะ ถ้ารับองค์ประชุมเขาครบนะ
พี่น้องสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะในฤดู
แต่เมื่อจะลงมติ
จึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลเป็นการด่วนครับ
เขาไม่เป็นองค์ประกอบขององค์ประชุมเลย นี่คือวิธีการที่เกิดขึ้นนะ
เรื่องสุดท้ายครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายบุญเกิดสัญเทพครับ
ประธานไปทำอะไรไม่ได้ที่จะไป
อดีตประธานสภา อบต.ลุ่มระวีครับถึงความเดือดร้อน
บอกให้เขาทำอย่างไรอย่างอย่างหนึ่ง
ในเรื่องของแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ในบ้านหนองพลวงหมู่เก้า
ไปดูพินิจของเขา
ที่มีขนาด ยี่สิบไร่
ดังนั้น
พี่น้องใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภคขณะนี้ตื้นเขินมีวัชพืชปกคลุมเป็นจำนวนมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด พรุ่งนี้ก็ปิด
ส่งกลิ่นเหม็นจึงอยากจะฝากท่านประธานนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็เหลือวันที่สิบห้าวันจันทร์วันเดียว
ได้เข้าไปดำเนินการในการขุดลอกแหล่งสาธารณะบ้านหนองพลวงเพื่อใช้ในการเกษตรและการอุปโภคบริโภคของพี่น้องต่อไปครับขอบคุณครับ
ในประเด็นที่สองผมก็อยากจะขอ พูดไปถึงประเด็นที่สอง เรื่อง
คุณรุ่งโรจน์ทองศรีครับ
ความเห็นของ วุฒิสภา ซึ่งกำลังประชุมวิปกันอยู่ แต่ผมไม่ได้ประชุมนะตอนนี้ แต่ผมทราบว่าเขาพิจารณาอย่างไรเขาตั้งใจอย่างไร
ท่านประธานท่านประธานที่เคารพ กับผมนายโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
ก็คงทราบกันดีว่าวันประชุมที่เหลืออยู่วันเดียวคือวันจันทร์ที่สิบห้าสิงหาคม
ผู้แทนของเรา วันนี้ชุดซื้อทวีสมุนไพร ผ้าลายสาย
ทางวุฒิสภาที่มีการนั่งประชุมอยู่เนี่ย
ผ้ามัธยมพลตำบลหนองโยอำเภอด่านซ้าย
นะฮะ
ของดีจังหวัดบุรีรัมย์
ท่านก็บอกผมมาว่า
สวยงามมากๆครับ ท่านประธานครับ
มีร่างกฎหมายจำนวนมาก
ขอนำเรื่องทุ่งตะโก
บรรจุวาระไว้เรียบร้อยแล้ว
หารือขมิ้นชันโรงโข ไปยังกระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพย์
ถ้าหากมีการ
ท่านการตำรวจโท
นัดประชุมวันที่สิบห้า
พี่น้องฝากส่งซื้อ
ทางวุฒิสภาก็ต้องไปประชุมร่วม
สารสมุน ที่ไปกับการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรืออี
และถ้าเกิดมาเริ่มประชุมร่วม
และอีคอกที่จังหวัดสระแก้ว
สมาชิกไม่แสดงตนเป็นองค์ประชุม
เมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา และจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่เก้าตุลาที่ผ่านมา
รัฐสภาล่มไป ผลเป็นไงครับ
และลงพื้นที่อำเภอตำบลหมู่บ้าน
ทางวิปก็บอกมาว่า
เพื่อตรวจพบในถนนหน้า
งานหลายอย่างที่อยู่ในความเรียกร้อง
และถนนบ้านหน้า พี่น้องขอให้บริการครับ
ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายวุฒิสภา
ทุ่งคอกมันเองสวยตาเหลือเกินแทบทุกวัน และตรงช่องทางคู่ขอเรื่องโรงเรียนนะครับ
ก็จะเสียหาย นะครับ
และเร่ง เอ อีจังหวัดทางหลวง
เช่นว่ากฎหมายบางฉบับมี
เพิ่มขยายสี่เลน
ระยะเวลากำหนด
สามแยกส้มป่อยไปส้มตำเรื่องที่สองครับ
ร่างในระเบียบวาระบางเรื่องเป็นเรื่องการให้ความเห็นชอบ
ตรงแยกสะพานดินแดง ขอไฟแดง และตรงจุดยูเทิร์น
ผู้ดำรงตำแหน่ง
ขอเลนรอเลี้ยว
เขาบอกว่าเขาก็รอแล้วรออีก
และขยายที่จราจรเพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ
นะครับ คราวที่แล้วก็เลื่อนมาหนึ่งครั้ง
เรื่องที่สามครับ ขอไฟแดงสามแยกสุสานเต็กเพิ่มเกียร์และขยายเลนสี่เลน
นี่คือ เป็นข้อคิด
เรื่องที่สี่
ของ
ขอขยายถนนสี่เลนอำเภอหลานทรายไปอำเภอบ้าน
วิป วุฒิสภา
ตรงทางแคบ
ซึ่ง
อุบัติเหตุบ่อย
ให้ผมนำความกราบเรียน
เป็นเส้นทางหลักที่น้องใช้เยอะมากครับ
ท่านประธานรัฐสภาต่อไปว่ามันมีปัญหาอย่างนี้นะครับ
เรื่องที่ห้าครับ พี่น้องขอให้กรมทางหลวงรับเครื่องมือ
อันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะฮะ
จากหน้าโรงเรียนไทย ไปวัดน้ำมองหนองตะพอง
เรียนให้ทราบเดี๋ยวผมก็คงได้ปรึกษากับท่านประธานรัฐสภาต่อไป
และขอขยายเป็นสี่เลน เรื่องที่หกครับเส้นหลักทหารทรายไปทางออก
ต่อไปเป็นเรื่องที่สามนะครับ
ตอนนี้ ขยายโค้งวางแล้ว ขอทำสี่เลน
เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับตัวผมเอง
ให้ผ่านเทสงกรานต์ตรงท่อจึงความสะดวกไทยทางครับ
นานๆผมจะพูดสักครั้ง
ท่านประธานครับสสลั่วทองศรีผู้แทนสองคราว
เรื่อง สื่อมวลชนครับ
ในชุดสวยสโล
ท่านเห็นได้ว่า
ผ้าลายทราย ผ้าไก่โอ
ผมสามารถตั้งตำแหน่ง
ตำบลหนองแวงอำเภอลานทราย
โฆษกประจำ
ของดีจังหวัดบุรีรัมย์
ตัวผมได้
ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ประจำประธาน รัฐสภาประจำ
กิจสุจิต
ประธานวุฒิสภา แต่ผมไม่มีโฆษกนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ประหยัดเงินของรัฐไปครับตลอดมาไม่เคยมีเลยนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์
ผมมาพูดกับท่านอาจจะพูด น้อยหน่อยแต่ถ้ามีความจำเป็นผมก็พูดกับท่านโดยตรง
มีเรื่องหารือเรื่อง เรื่องไปยังนายกรัฐมนตรี ไทยคงแบบปีนะครับ
ดังนั้น ผมไม่ตั้งโฆษกไม่ต้องเสียเงิน
ปัจจุบัน ตอนนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ย
ของรัฐ โฆษกประจำ
ของดีจังหวัดบุรีรัมย์
ตัวผมได้
ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ประจำประธาน รัฐสภาประจำ
กิจสุจิต
ประธานวุฒิสภา แต่ผมไม่มีโฆษกนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
ประหยัดเงินของรัฐไปครับตลอดมาไม่เคยมีเลยนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์
ผมมาพูดกับท่านอาจจะพูด น้อยหน่อยแต่ถ้ามีความจำเป็นผมก็พูดกับท่านโดยตรง
มีเรื่องหารือเรื่อง เรื่องไปยังนายกรัฐมนตรี ไทยคงแบบปีนะครับ
ดังนั้น ผมไม่ตั้งโฆษกไม่ต้องเสียเงิน
ปัจจุบัน ตอนนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ยเดือดร้อนเนื่องจากค่าไฟแพงมากนะครับ
ของรัฐ นะครับ วันนี้ผมมาแถลง ด้วยตัวเอง
จากเดิมเนี่ยหน่วยละประมาณ
นะครับ
สามจุดเจ็ดเก้า บาทต่อหน่วย เห็นว่าเดือนกันยายนเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ
เรื่องประเด็นที่สามนะครับถ้าท่านอยู่ท่านจะเห็นได้ว่า
เก้าสิบสามสตางค์เป็นสี่บาทเจ็ดสอง สี่จุดเจ็ดสองบาทต่อหน่วย
เป็นเรื่องของการพักการประชุมสองนาที
ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการเพิ่มที่เยอะมากสำหรับสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนตอนนี้
ผมนั่งประชุมมาเกือบสี่ชั่วโมง
แทบจะไม่มีจะแดกกันแล้วหนี้สินล้นพ้นตัวหนี้นอกระบบในระบบดอกเบี้ย หมวกกันน็อกอีก
ท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าชาย
แม้รัฐบาลจะเพิ่มเงินให้ดูแลเดือนละหกร้อยบาทต่อเดือนหกเดือนก็ตามรวมเป็นประมาณ
อายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
เจ็ดพันสองร้อย
นะครับ
บาทหรือ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทก็ตาม แต่ดันมาเพิ่มค่าไฟกับประชาชนทั่วประเทศ
ต้องเข้าห้องน้ำด้วยความถี่เท่าไหร่
ถ้าเปรียบเทียบรายได้ของรัฐวิสาหกิจสามแหล่งด้วยกัน
นะครับ
คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปีหกสองเนี่ยมีรายได้รวมจากการเก็บค่าไฟหกแสนแปดหมื่นล้าน
ผมก็หาโอกาสที่เหมาะสมคือ เมื่อผมได้ประชุมมาตั้งพิจารณามาเกือบสี่ชั่วโมง
ถ้าเพิ่มเพียง สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์
และผมยังไม่ทราบว่าจะต้องนั่งไปอีกเท่าไหร่
จะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนถึง หนึ่งแสนหก หมื่นหกพันแปดร้อยสี่ล้านบาทต่อปีด้วยกัน
ก็ต้องหาจังหวะตอนที่กรรมการเขานับองค์ประชุมใกล้จะเสร็จ
ซึ่งเป็นภาระมหาศาล ซึ่งเมื่อค่าไฟเพิ่มค่าครองชีพก็เพิ่ม
แล้วก็ผมก็พูดบอกผมจะ
ค่าอาหารก็เพิ่มค่าเดินทางก็เพิ่ม
ขอพักการประชุมเพียงสองนาที
ค่ารถยนต์ก็เพิ่มเพิ่มทุกอย่าง ประชาชนก็ตายสนิทพอดี
ครับ
นายกรัฐมนตรีณคนปัจจุบันเนี่ยคงไม่เดือดร้อนเพราะว่าค่าไฟฟ้าที่รัฐในโลก
มีบางสื่อ ผมไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่นี่
รัฐเป็นคนจ่ายให้
ผมเป็นคอลัมนิสต์หรือใครก็ตาม
ค่าครองชีพของประชาชนตอนนี้ไปไม่ไหวแล้ว
นะครับ
ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนปัจจุบันที่เหลือเวลาไม่มากนะเร่งออกพระราชกำหนดนำรายได้สะสมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
กล่าวหาผม ว่า ผมพักการประชุมไปรับคำสั่งไปรับออเดอร์
การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำมาเป็นส่วนลด
ไปโทรศัพท์ถึงคนนู้นคนนี้
ในการจ่ายค่าไฟเพื่อไม่ให้เพิ่มค่าไฟกับประชาชน เพราะกำไรของสามรัฐวิสาหกิจถ้าบริหารเป็นแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายจะมีกำไรไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีแต่นี่กำไรเหลือประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี ถ้า
ผมขอสาบานต่อหน้า
ท่านนายก นะ ประเด็นก็คือสำคัญคืออยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเร่งแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วนเพราะถ้าแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้ประชาชนก็ไม่สามารถฟังให้ฟังได้
พระพุทธรูปบูชาของผม และพระสยามเทวาธิราชอันศักดิ์สิทธิ์ที่
ไว้ได้เหมือนกัน
ประดิษฐาน
ครับ
อยู่ที่ดินแดนของสภานี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ ว่ากิจกรรมที่ผมเข้าไปห้องน้ำเพื่อปัสสาวะนั้น
กับผมสวิทย์จันทร์
มีเพียงกิจกรรมเพียงอย่างเดียว
มาชีประธานเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิ
และรีบกลับมาภายในสองนาที
พรรค ชาติ กับผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกรม
หากผมได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา
ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย เรื่องหลักเกณฑ์
ขอให้ความวิบัติจงมีแก่ผมตลอดไป
การจัดสรรเงินเฉพาะกิจและผู้สร้าง บุคลากร ในส่วนภูมิภาคครับ
ผมไม่เคยสาบานครับวันนี้ต้องสาบาน
ท่านประธานครับ ในปัจจุบัน การจัดสรรเงินเฉพาะกิจส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ไม่งั้นไม่อยู่
มีความโปร่งใส
ผมไม่ถือ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศได้รับการยอมรับ
สา ท่านที่ลงข่าวทำให้ผมเสียหายผมไม่ติดใจ
อย่างทั่วถึง และเป็นธรรม
ทุกครั้งผมไม่ติดใจใครหรอกที่ว่าผม
ในเรื่องนี้กับผมในฐานะที่เคยเป็น
ไม่ต้องมาขอโทษผม
นายกเทศมนตรีมาเกือบ ยี่สิบ ปีครับต้องขอชื่นชม่
แต ถ้า
และขอขอบคุณ
ท่านที่
ท่านประยูร
รู้ข้อเท็จจริง
รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
แล้วยังใส่ความบิดเบือนกล่าวหาผม
และขอขอบคุณท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ว่าผมไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พระสยามเทวาธิราชของอาคารที่ดินผืนนี้
และขอฝากเรื่อง จะนำไปพิจารณาแก้ไข
คงจะได้ตอบสนองความทุกข์ยากให้แก่ผู้ที่พูดไม่จริง
ในเรื่องแรกครับ ขอให้กำหนด กรอบวงเงินสูงสุด
บนแผ่นดินของรัฐสภาแห่งนี้
และกำหนดโครงการสูงสุด ที่จะให้องค์กรปกครองท้องถิ่นแต่ละแห่ง
ขอบพระคุณครับ
ได้ส่งคำของบประมาณ
ท่านประธานขาแสดงว่าท่านอึดอัดใจในการทำหน้าที่เมื่อวานนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันถูกโจมตีอย่างไม่เหมาะสมอย่างนี้ไหม
ต้องมาเสียค่าบ้านในแต่ละปี ได้มี ท้องถิ่นหลายๆแห่งได้ดำเนินโครงการนะครับเฉพาะกิจ
ก็
หลายโครงการหลายสิบโครงการ
ก็ทุกอย่างได้พูดไปหมดแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าข้อจริง
โดยเฉพาะเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเข้าห้องน้ำสองนาที
ทาง รัฐบาลก็สามารถจัดสรร
อืม
นะครับ
ให้ได้ไม่กี่โครงการ
ท่านจะฟ้องร้องกับ
ไม่กี่ล้านบาท
ไม่ฟ้องร้อง
สื่อ
ทำให้เพิ่มภาระงาน
ไม่เคยฟ้องร้องใคร
เพิ่มขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ครับทั้งในส่วนของภาระงานของท้องถิ่นเอง
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
ท่านค่ะขอขอกระบวนการหลังจากนี้ค่ะ
รวมกับภาระงานของ
หลังจากที่ร่างกฎหมายไม่ทัน
สำนักงานท้องถิ่นจังหวัด
หนึ่งร้อยแปดสิบวันทางประธานรัฐสภารองประธานจะทำยังไงต่อไปอะคะกับร่างอะ
และเรื่องที่สองครับ ในปัจจุบันนี้ ท้องถิ่นอำเภออย่างที่คุณ
คือก็ทางวุฒิสภาก็จะชี้แจงท่าน
ประธานได้บอก เป็นเพียงคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดให้ไปปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น
ประธาน รัฐสภาว่า
และในแต่ละอำเภอครับต้องมีบุคลากรที่
ถ้า ไปไม่ไหวจริงๆเนี่ย
ไม่เพียงพอต่อภาระงาน
ผมก็เกรงว่าทาง
ที่รับผิดชอบนะผมจึงขอให้แก้ไขเรื่องนี้
สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
เพื่อให้มีกฎหมายรองรับท้องถิ่นอำเภอ
จะ ไม่ร่วมมือหรือจะ
เพื่อที่จะสามารถไปกำกับดูแล
ไม่มาประชุมหรืออะไรผมไม่ทราบ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นครับขอบคุณครับ
แต่ผมก็ต้องมา นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นเดี๋ยวให้ผมไปพูดกับท่านประธานรัฐสภาก่อน
คุณวัฒน์ คุณวัฒน์
เรียนท่านประธานค่ะ
นะครับ
เพราะตามกระบวนการถ้าเกิดไม่ทันร้อยแปดสิบวันต้องนำร่างแรกที่ครม.รับหลักการ
ราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ผมมีเรื่องหารือท่าน
มาใช้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
ประธานผ่านไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามเรื่องค่ะ
มันเป็นวิธีการหนึ่งที่ที่
เรื่องแรกเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนครสวรรค์นะคะ
ที่ มีเราทราบกันดีว่า มีเราจะไม่พูดว่าผิดหรือถูกนะครับ
ประชาชนชาวตำบล จันเสนอำเภอตาคลี
ซึ่งในการ
ร้องเรียนเกี่ยวกับสะพานข้ามคลองอนุสาสนาค่ะ
ที่เขาจะทำเช่นนี้เนี่ย บางคนก็กลัวว่ามันผิด
นี่ก็คือภาพนะคะ
ปกติ
สะพานดังกล่าวนั้นความชำรุดมากและประชาชน
บางคนกลัวไปถึงว่าผิด กฎหมาย
ก็เดินทางสัญจรไปมาไม่มีความปลอดภัยค่ะ
บางคนก็กลัวไปถึงว่า ผิดในเรื่องของ
เรื่องราวดังกล่าวนะคะกลุ่มประชาชนได้ขับเคลื่อนแล้วก็ของงบประมาณของการซ่อมแซมมาแล้วกว่าห้าปีแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ความ เคารพเชื่อถือของประชาชน อันนี้แล้วแต่แต่ละท่าน แต่วันนี้ผมพูดให้เคลียร์นะครับ ผมพูดให้เคลียร์
เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของประชาชนชาวมหาสารคามค่ะ
แสดงตนเมื่อวานท่านแสดงตน สี่ร้อยกว่า ไม่
เรื่องนี้นะคะเกิดเหตุถล่มที่บริเวณพื้นที่วัดเสนาวารี
ไม่ถึง หายไปเกือบร้อยนึงเนี่ยเพราะอะไรล่ะ นะครับ
บ้านไคร่นุ่นหมู่ที่สิบตำบลมะค่า
ก็ ก็ มันอาจจะเปิดโอกาสให้ท่านแสดงตนอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชีค่ะ จากภาพที่ท่านเห็นนะคะเกิดความเสียหาย
ชี้นำไม่ได้นะครับ
โอโอกาสวันจันทร์เนี่ยครับสวจะแบ่งเวลาให้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นวงกว้างค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงครัวของวัด ระบบประปาหมู่บ้านศาลากลางจังหวัด
การยังประชุมกันอยู่แล้วก็ได้ได้ยืนยันมาเมื่อกี้นี้สักครู่ผมก็ถาม
รวมถึงบ้านของราษฎรค่ะ ทั้งนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลมะค่าได้ลงไปดูที่จุดแล้วค่ะแต่ว่าไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณได้นะคะต้องอาศัยส่วนกลาง
วิป วิปสวนะฮะ บอกว่า เขาอาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่งพูดเลยเพราะว่า
ช่วยเหลือจึงอยากจะฝากท่านประธานไปด้วยค่ะ
มันยังไม่แน่นอน นะครับเดี๋ยวจะไปลงข่าวแล้วก็
ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ
ก็
อยากจะขอสอบถามไปถึง
หาว่าผมพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะขอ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 
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมค่ะ
เรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับว่า
เกี่ยวกับการแต่งกายตามเพศสภาพในการเข้าสอบทนายค่ะเมื่อวานได้รับเรื่องจาก
คงบ่ายๆหรือเย็นๆจะคงทราบนะครับ ว่า ว่าจะมีการอย่างไร
หมายความว่าอาจจะนำความเห็นวิปไปหารือกับทางท่านประธานรัฐสภาอีกทีใช่
คุณโรมนะคะซึ่งเธอได้แจ้งว่าการแต่งกายตาม
จะเป็นอย่างนั้น
ไหมครับ
เพศสภาพในการสอบทนายนั้น
นี่ครับทุกครั้งก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นะฮะทุกครั้งเป็นอย่างนั้น
ถูกตัดคะแนนและมองว่าเป็นเรื่องที่
นะครับ